สวัสดีครับท่านผู้ชม ความสามารถด้านนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเริ่มกระจายออกไปในยุโรปท่ามกลางรัสเซียก่อสงครามในยูเครน ซึ่งสงครามในยูเครนนั้นครับส่อแววว่ารัสเซียจะมาถึงทางตันทั้งการบีบคั้นทางด้านเศรษฐกิจ ในด้านกำแพงภาษี และมาตรการคว่ำบาตรส่วนในด้านทางการทหาร ยูเครนมีแนวโน้มจะได้รับอาวุธโจมตีได้จากระยะไกล โจมตีเป้าหมายที่สำคัญทั้งทางทหาร และสิ่งก่อสร้างพื้นฐานในรัสเซีย ทั้งโรงงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โรงกลั่นน้ำมัน และอื่นๆ ซึ่งการเพิ่มแรงกดดันดังกล่าว นั้นจะทำให้รัสเซียจำเป็นต้องยกระดับการโจมตีขึ้น ด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี เพื่อเป็นการต่ออำนาจของปูติน ไม่ให้แพ้สงคราม และไม่ให้ถูกบีบให้ลงจากอำนาจตำแหน่งประธานาธิบดี ที่ปูตินกะจะผูกขาดดำรงตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันตาย ซึ่งก็มีรายงานครับว่า ในการซ้อมรบซาพาด 2025 ที่เบลารุส ปูตินจะส่งกำลังไปร่วมกับทหารเบลารุส รวมกันราว 100,000 นาย เพื่อการซ้อมรบดังกล่าว ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดยท่านผู้ชมหลายท่านอาจสงสัยครับว่า ปูตินจะเอาทหารที่ไหนมารบมากมายขนาดนั้น แอดมินคาดว่าทหารส่วนใหญ่ ปูตินจะอาศัยทหารของเบลารุสนี่แหละครับ เป็นแนวหน้า อาจผนวกร่วมกับทหารของเกาหลีเหนือ ที่มีรายงานครับว่าคิมจองอึนจะส่งทหารมาช่วยปูตินราว 35,000 นาย ส่วนเป้าหมายในการโจมตีก็คือทางเดินซูวาลกีที่เชื่อมต่อเบลารุสกับคาลินินกราดที่มีระยะทางราว 60 กว่ากิโลเมตร ซึ่งเป็นดินแดนของนาโต โดยนาโตอาจใช้มาตรการที่ 5 ยับยั้งการโจมตีดังกล่าว และเพื่อเป็นการป้องปรามการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของปูติน ทรัมป์พยายามที่จะคืนความสามารถด้านนิวเคลียร์ให้กับชาติยุโรป โดยล่าสุดครับ อังกฤษได้สั่งซื้อเครื่องบินรบยุคที่ 5 แบบ F35A จำนวน 12 ลำเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และสหรัฐอเมริกาได้ส่งระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีแบบ B61-12 ไปที่ฐานทัพอากาศลาเคนฮีทในเที่ยวบินพิเศษของเครื่องบินขนส่งแบบ 47 เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ซึ่งถือเป็นการคืนความสามารถด้านนิวเคลียร์ชนิดปล่อยได้จากอากาศให้กับอังกฤษในรอบ 17 ปี ซึ่งในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันออกมา ซึ่งบ่งชี้ว่ากองทัพอากาศอังกฤษอาจได้รับการส่งมอบระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์แรงโน้มถ่วง B61-12 เชื่อว่าการถ่ายโอนดังกล่าวเกิดขึ้นจริงในวันที่ 17 กรกฎาคม โดยเที่ยวบิน 47 ที่มีลำดับความสำคัญสูง ซึ่งบินมาจากศูนย์อาวุธนิวเคลียร์กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ที่ฐานทัพอากาศเคิร์ตแลนด์ในรัฐนิวเม็กซิโก และเดินทางถึงฐานทัพอากาศลาเคนฮีทในซัฟฟอร์ดประเทศอังกฤษ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรจะยังไม่ได้ยืนยันการส่งมอบอย่างเป็นทางการ แต่การสั่งซื้อเครื่องบินรบแบบ F35A ที่มีความสามารถในการบรรทุกระเบิดดังกล่าวได้ มันก็ชัดเจนแล้วครับว่าหัวรบดังกล่าวถูกส่งมอบไปยังอังกฤษแล้วหรือไม่ ความได้เปรียบของการส่งมอบระเบิดนิวเคลียร์ B62-12 ไปคู่กับเครื่องบินแบบ F35A มันมีความเหนือกว่าขีปนาวุธ Iskander ซึ่งติดตั้งหัวรบขนาด 50 กิโลตัน แต่ใช้ระบบส่งกำลังบินแบบวิถีโค้ง ความแม่นยำของ B61-12 ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบทางยุทธวิธี แม้ว่าจะมีระยะยิงน้อยกว่า Iskander ที่มีระยะยิง 500 กิโลเมตรก็ตาม อย่างไรก็ตาม รัศมีการรบ 1,200 กิโลเมตรของ F35A ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของนาโตในพื้นที่พิสัยทำการทำให้ B61-12 เป็นเครื่องมืออเนกประสงค์สำหรับการป้องปราม ความสามารถในการเจาะทะลุดินพื้นผิวของระเบิดลูกนี้ยังเพิ่มความรุนแรงของระเบิด วิดีโอจากห้องปฏิบัติการแห่งชาติซานเดียเมื่อปีคศ 2016 แสดงเห็นว่าระเบิด B61-12 เจาะทะลุดินทะเลทรายเนวาดาได้อย่างเต็มที่ และส่งพลังงานระเบิดไปยังเป้าหมายใต้ดินอย่างมีประสิทธิภาพ คริสเตนเซนอธิบายว่าระเบิด B61-12 ที่ระเบิดได้ใต้ดินในระยะไม่กี่เมตรด้วยแรงระเบิดต่ำสุด 0.3 กิโลตันก่อให้เกิดคลื่นกระแทกพื้นดินเทียบเท่ากับการระเบิดบนพื้นผิวดินขนาด 4.5 ถึง 7.5 กิโลตัน ซึ่งทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำลายศูนย์บัญชาการหรือฐานทัพที่มีป้อมปราการ กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาเน้นย้ำถึงบทบาทของตนในการทดแทนระเบิดแบบ B61-3 และ B61-4 รุ่นเก่า โดยการผลิตจะเสร็จสิ้นภายในปีคศ 2025 ประมาณ 480 ลูก ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างคลังแสงนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของนาโต้ ด้านวิลเลียม อันเบิร์ก อดีตเจ้าหน้าที่นาโต้กล่าวว่า การกระทำของรัสเซียได้สร้างสภาพแวดล้อมที่คุกคามอันตราย กระตุ้นให้สหรัฐอเมริกาต้องเสริมกำลังด้านนิวเคลียร์ในยุโรป ฐานทัพอากาศลาเคนฮีตซึ่งประจำการเครื่องบินรบแบบ F35A และ F15E ที่สามารถบรรทุกระเบิดแบบดังกล่าวได้เช่นกัน ถือเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับการส่งกำลังพลไปยังแนวหน้า ซึ่งจะช่วยเสริมความสามารถของนาโต้ในการตอบสนองต่อภัยคุกคามในภูมิภาคได้อย่างรวดเร็ว การส่งคืนระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์แรงโน้มถ่วง B61-12 ให้กับกองทัพอากาศอังกฤษประจำฐานทัพอากาศลาเคนฮีตถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ของนาโต้ส่งสัญญาณถึงการเน้นย้ำถึงการยับยั้งทางนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในยุโรปอีกครั้งท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นกับรัสเซีย หากได้รับการยืนยันนี่จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปีคศ 2008 ที่อาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่ในสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่ตอกย้ำความมุ่งมั่นของนาโต้ในการต่อต้านท่าทีก้าวร้าวของมอสโกหลังจากการรุกรานยูเครนในปีคศ 2022 และภัยคุกคามทางนิวเคลียร์ที่ตามมา ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม เยอรมันได้สั่งซื้อเครื่องบินรบแบบ F35A จาก 35 ลำ เพิ่มอีก 15 ลำ เป็น 50 ลำ ซึ่งเมิร์ซได้ผลักดันให้เพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหม และเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของยุโรป โดยให้เหตุผลว่า ยุโรปต้องลดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกา เราชาวยุโรปต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเราเอง เขากล่าวในงานสัมมนาอุตสาหกรรมที่กรุงเบอร์ลินเมื่อเดือนมิถุนายนพร้อมเตือนว่า ความอดทนของสหรัฐอเมริกาต้องการใช้จ่ายด้านกลาโหมของยุโรปในระดับต่ำจะไม่คงอยู่ต่อไป ในการกล่าวสุนทรพจน์ทางโทรทัศน์เมื่อต้นปีนี้เขากล่าวถึงสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของเขาว่า คือการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับยุโรป เพื่อให้สามารถบรรลุอิสรภาพความคุ้มครองจากสหรัฐอเมริกาทีละขั้นตอนอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่หากมีการซื้อเครื่องบินแบบ F35 เพิ่มเติม ก็จะเป็นสัญญาณของการหันกลับมาใช้ความสำคัญกับฮาร์ดแวร์ของอเมริกาอย่างจริงจัง อย่างน้อยก็ในระยะสั้น การเร่งซื้อเครื่องบินรบแบบ F35A ของเยอรมัน เกิดขึ้นท่ามกลางความต้องการกลับมาพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ของตนที่จะมีอังกฤษและฝรั่งเศสช่วยเหลือ ซึ่งการซื้อเครื่องบินรบแบบ F35A ของเยอรมันก็มีการคาดกันครับว่า เยอรมันจะแบกระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของชาตินาโต้นี่แหละครับ ไปถล่มแลกหมัดกับขีปนาวุธ Iskander ในสมรภูมิช่องแคบทางเดินซูวาลกีที่มีแนวโน้มที่จะปะทุขึ้นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ